โอ้ยแม่ โอ้ยแม่
เปิดแล้วนะครับฟุตบอลสูงเนินมวลชนครับสูงเนินบ้านฉันวันนี้มาเก็บบรรยากาศนะครับทีมเต็งนะครับเบสิกนะครับอบตสูงเนินนะครับวันนี้พบกับเบสิกสูงเนินบ้านฉันครับกรรมการตัดสินนะครับสูงเนินฟุตบอลมวลชนครับปี 2500 ฉันครับอยู่กับโครงการแข่งขัน
ยุติธรรมเที่ยงตรงนะครับกรรมการสูงเนินครับ
ฟุตบอลสูงเนินมวลชนครับประจำปี 2566 นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันเปิดการแข่งขันเป็นวันแรกนะครับ สำหรับวันนี้มีกี่คู่ครับ
ก็ทักทายกันนะครับด้วยการ
วันนี้มี5คู่ครับ
จับไม้จับมือนะครับ
เริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
9 โมงเป็นต้นไปครับ
โดยระเบียบนะครับก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ
เราก็สามารถมาชมกันได้เนาะ
ครับ
คู่แรกอะไรกันเลยครับ
ชุดนะครับ
คู่แรกเป็นอบต.สูงเนินกับเบสิกครับ SC ครับ
เราต่อไปก็เตะถึงกี่โมงครับ
ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ
จนถึง 4 โมงครึ่งครับ
สำหรับการแข่งขันเราแข่งทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ผมเริ่มฟาวครับเบสิก
ครับ
ก็มาชมได้ทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ
ตั้งแต่9โมงถึงประมาณ 17 นาฬิกาเนาะ
ครับ
ก็สิ้นสุดประมาณเดือนไหนครับเนี่ย
เดือนนี้ครับ
เดือนนี้เลยเนาะ
เดือนกรกฎาคมครับ
เอาให้จบทั้งเดือนนี้เลย
ครับ
ขอบคุณมากนะครับมอบน้ำดื่มให้กับ
แล้วก็อยู่กับกิจกรรมฟุตบอลนะครับอำเภอสูงเนินของเรามาครับ
ทีมละ 2แพ็คนะครับ
มาต้องขึ้นไปได้
แพ็คนะครับก็มอบน้ำให้กับอบต.สูงเนินนะครับ2 แพ็คนะครับ
แต่เป็นลูกเตะมุมนะครับของเบสิก
เป็นกำลังใจนะครับ
โดย หมายเลข16ครับ เปิดเรียกไปลอกลูกนี้แม่ยังติดที่อบต.สูงเนินได้บอลเปิดยาวมาให้กับศูนย์หน้าครับเจ้าทีมว่ายังไงหมายเลข11กระชากบอลไปครับ เปิดบอลไปทางด้านขวา ให้กับหมายเลข16อบต.สูงเนินอยู่ในชุดเสื้อสีฟ้าขาวนะครับแม่จับลูกนี้ไม่ดีครับ โดนตัดมาได้ที่ทีมเบสิกครับหมายเลข36ครับ วนหาเพื่อนอยู่ตอนนี้เปิดไปทางด้านซ้ายให้กับเจ้าบอยครับพยายามลำเลียงบอลขึ้นไปโยกซ้ายโยกขวาอยู่หน้าประตูครับจับปาดเข้ามา แล้วลูกนี้กรรมการให้เป็น ลูกเตะมุมครับ น้องหรือเปล่าครับมาที่เจ้าอุ๋ยมาที่16 16โอกาสว่าไง ไปทำฟาวล์ครับเข้าจากด้านหลังนะฮะ หัวต่อสูงเนินนะครับหมายเลข16นะครับ ฟรีคิกระยะนะครับ19หลานะครับ19ถึง20หลาครับระยะนี้ มาดูนะครับว่า ใครจะเป็นคนเล่นนะครับสำหรับหมายเลข99หรือเจ้าแฝดนะครับ แม่นยำมากน้อยแค่ไหน ยิงลูกนี้ไปแน่ติดครับไม่ติดกำแพงครับแต่บอลยังไม่ออกชนะเท่านั้นนะครับจะได้ผ่านไปเล่นต่อครับ ในรอบรองชนะเลิศ สำหรับรุ่นประชาชนนะครับจับคู่น็อกเอาท์เลยนะครับ หลังจาก ทำการแข่งขันกันครับ 3 วันด้วยกันครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็เสาร์หน้าก็จะจบการแข่งขันแล้วนะครับ แล้วก็โดนแย่งกลับมาได้เช่นกันครับไม่รอช้าครับเบสิกไปที่36ไปที่เจ้าบอยเจ้าบอยครับโยกมาทางด้านขวาให้กับหมายเลข19 19บอลส่งทีมกลับให้กับเจ้าบอยหมายเลข56ไปครับหลุดไปทางด้านขวาวันนี้ไงเปิดไปที่เสาแรกมา โยกไปโยกซ้ายโยกขวาจับไปเองลูกนี้แล้วก็แม่ ไม่ผ่านกองหลังครับไม่รอช้าเคี่ยวมาไปที่หมายเลข11ครับตอนนี้ศูนย์หน้าเจ้าทีมก็ต้องลงมา เจ้าแฝดครับเปิดยาวเร็วทันที ผู้สาประตูรับบอลไม่ได้ โอ้นี่ถือว่าไม่แรงครับแม่เล่นกันสั้นๆครับอันตรายครับหน้าประตูลูกนี้ โอ้ยแม่
เดี๋ยวแยกดูครับหมายเลข18ครับแม่หมอหนุ่มครับไปทำฟาวล์ เป็นลูกฟรีคิกครับระยะครึ่งสนามครับของเบสิกโดยหมายเลข36อากาศดีนะครับวันนี้ครับถือว่าไม่ร้อนนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะทำให้นักกีฬาครับมีกำลังนะครับเพิ่มขึ้นเลยนะครับวันนี้ ปกติแดดบ้านเราจะร้อนไปอยู่ที่ เบสิกครับแม่ส่งลูกนี้ไปเลยครับหมายเลข31โดนตัดได้เปิดยาวเลยทันทีไปติดที่เจ้าอาร์ตครับหมายเลข44แบ็คขวานะครับ เป็นลูกทุ่มของอบต.สูงเนิน อยู่ที่อบต.สูงเนินครับเป็นยังไงอบต.สูงเนินเคลียร์มาไม่ดีครับโดนตัดไปได้อยู่ที่เจ้าบอยไปให้กับเจ้าออฟครับกลับคืนมาที่แดนกลางครั้งหนึ่งครับเจ้าแท็กเปิดมาที่หมายเลข36ออกไปทางซ้าย เจ้าอุ้ยว่าไงครับรอจังหวะครับดึงจังหวะหนึ่งไปที่เจ้าบอยไปเล็กอาโดตัดสินใจยิงแต่ที่ตรงนี้แม่ ดึงจังหวะแล้วก็ยิงทักทายไปครับลูกนี้แต่ยังไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะครับจากเขตประตูของอบต.สูงเนิน ไปอยู่ที่เจ้าเอครับหมายเลข10ไปที่หมายเลข8ทางด้านขวาครับแม่ช้าไปนิดนะครับโดนตัดไปได้โดยที่หมายเลข5เจ้าเด่นครับเคลียร์มาครับก็ยังไปติดอยู่ที่เจ้าหนุ่ย ไปที่เจ้าเอครับ เอาตัวบางบอลพยายามจับพลิกไปครับยังไม่ผ่าน2 ลูก 1แม่2 ลูก 1ไม่ผ่านครับลูกนี้ แล้วก็มาได้ฟาวครับเป็นลูกทุ่มของเบสิกเล่นเร็วทันทีหมายเลข19ให้เพื่อนอีกทีครับลูกนี้ลึกเกินไปครับ แล้วก็แย่งกลับมาได้แต่ว่าลูกนี้ครับเพื่อนไม่กล้าวิ่งครับ กลัวจะล้ำหน้าด้วยนะครับไปที่หมอหนุ่มตัดสินใจเปิดยาวมาให้กับศูนย์หน้าเจ้าบอลบอลเลยไปถึงเจ้าอาร์ตครับ เปิดมาลูกนี้ไม่ดีอบต.สูงเนินหมายเลข10เจ้าเอยังได้บอลอยู่จะส่งให้เพื่อนลูกนี้ ก็ไปติดครับเบสิกออกไป ไปที่เจ้าอัพ เปิดยาวมาให้กับซูน่าแม่ ไปที่เจ้าแท้ครับเปิดออกไปทางด้านขวาครับให้กับเจ้าบอย มีความเร็วนะครับมีความสามารถครับความสามารถเฉพาะตัวครับคนกลางสูงครับเจ้าบอยเปิดไปให้ทำชิงกันลูกนี้ตัดเข้าในได้ยังไงโอกาสใจยังไม่ยิงดึงแล้วโอ้โหลูกนี้ครับ แม่จังหวะไม่ได้ครับยิงลูกนี้ก็โด่งเกินไป ก็เป็นความโชคดีครับของอบต.สูงเนินครับที่ ยังไม่เสียประตูที่2นะครับ โอกาสตั้งเตะครับเซนเตอร์เปิดยาวมาให้กับหมายเลข8จับบอลไม่ได้ตรงนี้ กรรมการบอกเล่นต่อไปครับ แต่เหล่านี้ก็โดนตัดไม่ได้เช่นกันออกมาทางด้านปีกซ้ายครับเจ้าอุ๋ย ว่ายังไงครับจับไปเองหรือจะให้ใครโยกซ้ายโยกขวา ลองดูเพื่อนครับดึงจังหวะรอนิดนึง หาตัวจ่ายไม่ได้ครับจะจ่ายไปที่แดนกลางโดนตัดได้แล้วก็พยายามเข้ามาแย่งบอลคืน ยังได้บอลอยู่ครับส่งไปที่ แบ็กซ้ายครับแล้วก็ส่งกลับมาให้กับเจ้าอุ๋ยครั้งหนึ่งเปิดเปลี่ยนแกนไปทางด้านขวาลูกนี้ไม่ผ่านครับ แบ็กซ้ายหม่งไว้ได้ไปที่แดนกลางหมายเลข11ให้ไปที่เจ้าบอลครับหมายเลข3ยังไม่มีใครไปช่วยครับตอนนี้ต้องไปเองครับแหมก็ยังไม่ผ่านกองหลังครับเจ้าอัพ แล้วก็เพื่อนไปช่วยครับส่งบอลกลับมาเบสิกไปที่แดนกลาง เจ้าแท้ครับว่ายังไงดึงคืนไปหาเพื่อนครับหาตัวจ่ายล็อกซ้ายล็อกขวายังไม่มีตัวจ่ายเปิดมาทางด้านซ้ายครับยังได้บอล ว่ายังไงดึงจังหวะรอจะไปเองได้ไหม อย่าที่เบสิกครับไปที่แดนกลางครั้งหนึ่ง มองดูเพื่อนครับเปิดทะลุช่องหลังไปลูกนี้ว่ายังไงทำไม่ทันทำไม่ทันโอ้ย ลายแม่ครับยกธงล้ำหน้าไปซะก่อนนะครับ เกือบไปเช่นกันครับลูกนี้ เป็นลูกเล่นของอบต.สูงเนินครับ ในรุ่นประชาชนนะครับ เป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์นะครับแพ้คัดออกนะครับ ใครชนะก็จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปนะครับถ้าเสมอนะครับก็ยิงจุดโทษนะครับหาผู้ชนะในเวลา อบต.สูงเนินครับเซนเตอร์เตะยาวมา ไปอยู่ที่พุทธิพงศ์นะครับ จะส่งให้เพื่อนเช้านี้ครับจับบอลลูกนี้ไม่ดีอบต.สูงเนินตัดไม่ได้เจ้าต้น จับไปก็ไปโดนทำฟาวครับพุทธิพงศ์นะครับไปกระแทกด้านหลังทำฟาว ขอโทษจับไม้จับมือกันครับนี่เป็นน้ำใจนักกีฬานะครับ หมอหนุ่ม เอาบอลมาตั้งเตะเองนะครับหมอหนุ่ม เปิดบอลยาวมาจะให้กับศูนย์หน้าครับลูกนี้ แล้วก็ออกไปครับ แต่ลูกเตะมุมครับของอบต.สูงเนิน ในช่วงของครึ่งหลังนะครับ ลูกเตะมุมลูกนี้ครับอบต.สูงเนินจะตีเสมอได้หรือไม่ครับมาดูกันเปิดไปที่เสาแรกโอ้โห ผู้รักษาประตูครับชกบอลออกมาได้ แล้วก็ได้เตะใหม่ครับลูกนี้ นี่กะยิงเลยหรือเปล่าครับปั่นจากมุมเข้าเลยหรือเปล่าครับเจ้าเอ จะได้เตะมุมอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าเอนะครับเปิดไปที่เสาแรกโอ้โหนี่ครับมาไปติดครับเบสิกครับที่หน้าอกครับเจ้าเด้งครับสกัดออกมาได้แล้วก็โต้กลับเลยทันทีครับเจ้าแท็ก ไปที่เจ้าหนุ่ยเจ้าหนุ่ยยังไง บังบอลออกไปครับเจ้าหนุ่ย เร็วๆทันทีครับไม่รอช้าตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ออกไปครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับทีมอบต.สูงเนิน หมายเลข9ออกครับหมายเลข17เข้านะครับหมายเลข9ออก หมายเลข17เข้านะครับอบต.สูงเนิน วันนี้ก็สลับกันลงไปเลยครับอยู่ที่ฟาร์มฟิตครับสำหรับทั้ง2ทีมนะครับ ใครฟิตก็ยืนนานหน่อยครับใครไม่ฟิตครับก็ต้องเปลี่ยนเพื่อนลงไปเล่น บอลไปที่เบสิกครับเจ้าอัพเปลี่ยนแกนไปทางด้านขวา ให้กับหมายเลข20นะครับ ชัยวัฒน์นะครับ หมายเลข17ครับเพิ่งลงไปใหม่ครับสูงยาวเข้าดี เป็นลูกทุ่มครับอบต.สูงเนินไปที่หมายเลข17เพิ่งลงไปใหม่ครับแม่ส่งมาลูกนี้ ไม่ถึงครับหมายเลข8ไปที่เจ้าเด้งครับออกมาทางด้านซ้าย ให้กับเจ้าอุ๋ยนะครับว่ายังไงเอาตัวบังบอลครับ แล้วก็เปิดไปที่เจ้าออฟเจ้าออฟส่งต่อไปลูกนี้ครับแม่ไม่รับนะครับลูกนี้หมายเลข31เตะต่อไปให้กับเจ้าบอยครับหมายเลข56ว่าไงได้บอลทางด้านขวาได้ไม่ได้ได้ไม่ได้หลอกมาแล้วหรือยังไงแล้วยังไงหาจังหวะยิงไม่ได้โอ้ยส่งกับขึ้นมาโอ้ย แม่น่าเสียดายครับ โอ้หลุดเดี่ยวหน้าประตูครับแต่ว่าจังหวะมันยิงไม่ได้ครับ วนกลับมาอีกทีก็ส่งให้เพื่อนจะยิงกันไม่มีจังหวะครับแม่น่าเสียดายครับเจ้าบอยหมายเลข56 ไม่งั้นจะทำประตูที่2ให้นะครับ ทำชิงตรงนี้ครับจ่ายทะลุช่องนะครับสวยงามนะฮะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับของอบต.สูงเนินอบต.สูงเนินไม่รอช้านะฮะเพราะว่ามีแต่แค่ทีมชนะเท่านั้นที่จะผ่านเข้ามาเล่นต่อครับในรอบต่อไป โตกลับเร็วทันทีไปที่หมายเลข8ดึงจังหวะรอเพื่อนครับไปที่แดนกลางจับลูกนี้มาดีครับโต้กลับมาอีกทีนึงครับว่ายังไงพุทธิพงศ์ได้บอลมาซ้ายมาขวาจับไปครับกระชากจากที่สนามกระชากไปเองแล้วยังไงแปะโม ไม่ธรรมดาครับแม่ พุทธิพงศ์หมายเลข36ครับทำประตูที่2ให้กับเบสิกขึ้นนำนะครับ กระชากเองเลยนะครับจากครึ่งสนามนะครับ ไปยิง นี่ถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวเลยนะครับ พุทธิพงษ์แซ่โง่นะครับ วันนี้รู้สึกอบต.สูงเนินนะครับ จะต้องทำงานอย่างหนักครับเพราะว่าถูกนำแล้ว2-0นะครับ แต่ถ้ายังไม่หมดเวลานะครับก็ ยังมีโอกาสที่จะตีเสมอได้ ไม่รอช้าเจ้าแท็กพยายามลำเลียงบอลขึ้นไปครับยังไม่ผ่านอบต.แล้วลูกนี้ครับเป็นลูกทุ่งของเบสิก ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนทุกท่านเลยครับที่เข้ามาชมนะครับฟุตบอลอำเภอสูงเนินครับในปีนี้นะฮะ สำหรับคู่นี้ครับเป็นคู่แรกนะฮะอบต.สูงเนินพบกับเบสิก SC นะครับ อยู่ที่กองหลังครับเจ้าเด้งหมายเลข23เปิดยาวออกไปทางด้านขวา ติดอยู่ที่อบต.สูงเนินตัดบอลลูกนี้ไม่ดีครับเดี๋ยวกลับมาได้เป็น31ดึงจังหวะเปิดไปให้กับเจ้าบอยหมายเลข56ได้ทางด้านขวาดึงบอลกลับมาทีแล้วเข้าซ้ายยิงลูกนี้มาผู้รักษาประตูครับใช้เท้าสกัดได้ บอลอยู่ที่อบต.สูงเนินครับ ไปที่แดนกลางไปที่เจ้าเอ ลำเลียงบอลขึ้นไปเองครับมองซ้ายมองขวาส่งให้ใครไปที่หมายเลข17ผู้ลงมาใหม่ครับลูกนี้จะกระชากไปหรือเปล่าเปิดมาทางด้านขวาให้กับหมายเลข8หมายเลข8ตัดสินใจยิงลูกนี้3-2แล้วก็เป็นประตูไปจนได้ครับแม่เห็นประตูออกมาไกลครับตัดสินใจยิงเลย เช็ดคานเข้าไปเลยครับเป็น1-2ครับหมายเลข8นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้นะฮะไม่รู้เอกสารส่งมายังฮะ หมายเลข8ครับทำประตู ไล่ตามมานะครับเป็น1-2ครับหมายเลข8อบต.สูงเนินนะครับ บอกครับแปดลูกที่2ไม่ดีครับมาที่หมายเลข8ครับไปที่หมายเลข17 17งัดบอลไปให้แม่ไม่ถึงเจ้าบอลครับ มาที่หมายเลข36ครับวันนี้ทำงานหนักครับหมายเลข36นี่ขยันนะฮะ ไล่ทั้งแดนกลางแดนหน้าครับแล้วก็ยิงเองด้วย ไปที่หมายเลข31ได้บอลครับพยายามลำเลียงบอลขึ้นไปเองยังไม่ผ่านเจ้าต้นครับหมายเลข7พยายามมาตัวบังบอลครับแล้วก็จะเคลียร์ไปตรงนี้ยังได้ไปอยู่นู่นเนี่ยอยู่ในแดนของอบต.เปิดไปที่แดนกลางหมายเลข17ไปที่เจ้าหนุ่ยเจ้าหนุ่ยมองเพื่อนให้เจ้าเอครับ อย่างที่ผมบอกครับเวลายังไม่หมดมีโอกาสทั้งสองทีมครับส่งไปที่เจ้าบอลลูกนี้แม่ บอลไปโดนท้ายทอยครับออกไปนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูนะครับของเบสิก ถึงหลังนี้รู้สึกว่าแดดออกแล้วนะฮะ อาวุโสโอเคครับคู่ต่อไปก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สว่างคาตานะครับพบกับราชสีห์ พบกับราชสีห์สูงเนินครับวันนี้สำหรับคู่นี้ก็น่าชมเช่นกันนะครับอาวุโสนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ ฝีมือนะครับ คู่ขี้สูสีกันครับ ไปที่อบต.สูงเนินมาที่เบสิกเจ้าออฟดึงจังหวะมาครับวนกลับไปที่ให้ไปที่เจ้าบอย เจ้าบอยได้บอลครับดึงมาที่แดนกลางโยกซ้ายโยกขวามาให้กับศูนย์หน้าหมายเลข31ไปที่หมายเลข5เจ้าแฝดเปิดไปให้กับเจ้าอุ๊ยทันไม่ทันลูกนี้ไม่ทันครับ บอลออกไปฮะเป็นลูกเล่นของอบต.สูงเนิน เป็นลูกทุ่มครับของอบต.สูงเนินไปที่เจ้าเอ จับบอลลูกนี้โดนตัดไปได้ครับเจ้าอุ๋ยได้บอลเป็นยังไงไม่รอช้า มองซ้ายมองขวาล็อกไปเองเข้าซ้ายแต่จะผ่านลูกนี้ บอลยังไม่ออกครับว่ายังไงแย่งกันอยู่กับหมอหนุ่มเข้าไป เบียดบอลออกไปครับกรรมการที่เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูนะครับ เร็วทันทีไม่รอช้าไปให้หมายเลข8ไม่ผ่านเจ้าเด้งครับมงทิ้งออกไป ช่วยเก็บบอลนิดๆนะครับ เอาหน่อยเอานี่เลย เจ้าหน่อยให้เจ้าเอเจ้าเอให้เจ้าหน่อยครับ มองดูเพื่อนเจ้าหน่อยเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านหรือเปล่าจะว่ายังไง เป็นไปได้ยังไงครับแม่ ครึ่งสนามครับยิงเข้าไปครับแม่โดนสองลูกนะครับเบสิกนะครับผู้รักษาประตู เหมือนกันเลยนะฮะ แต่ระยะขนาดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นทิศทางลมหรือเปล่านะฮะ ยิงผ่านศีรษะเข้าไปนะครับ ตีเป็น2-2แล้วครับตอนนี้ เอาละครับว่ายังไงกันครับเบสิกเรื่องนี้ครับบทจะเสียก็เสียง่ายๆครับ2ลูก มีทีมเดียวเท่านั้นครับที่จะผ่านเข้าไปเล่นต่อในรอบต่อไปรอบ้างรอบ้างโอ้ย เกือบเหมือนกันครับ แม่ ลงนี้นะครับต้องระวังครับข้ามศีรษะนี่เป็นเข้านี่ต้องระวังนะฮะ เวลายังพอเหลือนะครับอย่างที่บอกครับ กรรมการยังไม่เป่านกหวีดหมดเวลาครับมีโอกาสทั้งสองทีมที่จะพลิกกลับมาชนะนะฮะ แม่ สวยงามทุกลูกครับวันนี้4ประตูนี่ถือว่าสวยงามทุกลูกนะฮะ ไปที่เจ้าออฟแดนกลาง ไปที่เบสิกเป็นยังไงเจ้าออฟกระชากบอลไปเองครับทางด้านขวา ดึงจังหวะรอเพื่อนนิดนึงครับตอนนี้ ไม่รู้จะส่งให้ใครส่งไปให้กับเจ้าอุ๋ยทันไม่ทันลูกนี้ครับไม่ทันครับ โดนตัดไปได้แล้วก็เคลียร์บอลทิ้งออกไป น่าดูชมครับสำหรับคู่นี้นะฮะตีเสมอกันแล้วครับ2-2มายังอยู่ที่ อบต.สูงเนินอบต.สูงเนิน ขออนุญาตดูนะครับ แล้วก็ไปลองทำฟาวล์ก่อนครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับทีมเบสิกนะครับ หมายเลข19ออกนะครับหมายเลข5ออกนะครับ หมายเลข99ออกนะครับ หมายเลข47เข้าครับ66เข้านะครับ19ออก5ออก99ออกนะครับ ก็มีการเปลี่ยนตัวกันครับลงไปเล่นนะครับ ตัวที่จะเสริมทัพนะครับให้แข็งแกร่งขึ้น โอกาสมาแล้วครับตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับ มาดูกันครับลูกนี้ครับจะทำได้หรือเปล่าครับเจ้าหน่วยหมายเลข12เปิดไปที่สาย2ขึ้นมองทันทีลูกนี้ แต่ก็เบาเกินไปครับหมายเลข17ไปรอช้าผู้รักษาประตูครับโต้กลับมาทันที ยังไม่ผ่านอบต.สูงเนิน ลงมาหมายเลข10ได้บอลเป็นไงดึงขึ้นจังหวะจะเข้าซ้ายได้ไหมจะผ่านหรือเปล่าเสียไปนิดนึงครับแต่ยังได้บอลอยู่ที่แดนกลางครับเจ้าหน่วยไปที่หมายเลข8ครับไปที่17 17ตัดสินใจยิงลูกนี้ บอลข้ามคานออกไปครับ ไปลงตั้งแต่ครับจากเขตประตูของเบสิกครับ เปลี่ยนเยาวชนลงมาช่วยครับเจ้าพอสนะครับหมายเลข66ไตตันนะครับเจ้าตันนะครับหมายเลข47เปลี่ยนลงไปนะครับเสริมทัพให้กับรุ่นพี่นะครับเนื่องจากช่วงนี้รุ่นพี่ซ้อมน้อยนะฮะติดภารกิจนะครับทำงานกันด้วยนะฮะ สร้างเด็กรุ่นใหม่ครับให้โอกาสกับเด็กรุ่นใหม่ครับวันนี้ก็โชว์ความสามารถให้กับรุ่นพี่เขาเห็นนะครับ ต่อไปเราก็จะได้มีสังกัด ร่วมทัพกัน มาอยู่ที่หมายเลข66ครับเจ้าพอดว่าไง กรรมการบอกว่าล้ำหน้าไปก่อนครับมาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับเจ้าพอดหมายเลข66 ลูกตั้งเตะครับ ของอบต.สูงเนินโดยเจ้าหนุ่ยครับหมายเลข12นะฮะ เปิดมาลูกนี้ไปที่พุทธิพงศ์ครับผู้ทำประตูที่2นะฮะ ไปที่เจ้าพัด เจ้าพัดว่ายังไงล็อกบอลกลับมาตัดเข้าในยังจ่ายไม่ได้ครับหาตัวจ่ายอยู่ครับพยายามจับไปลูกนี้ก็ออก เป็นลูกทุ่มของอบต.สูงเนินครับโดยหมายเลข8ทุ่มไปให้กับแดนกลางเจ้าเอครับยังไม่ผ่าน เจ้าพงครับเพิ่งลงไปใหม่หมายเลข10เจ้าพงล็อกไปล็อกมาพุทธิพงศ์เปลี่ยนแกนไปทางด้านขวาครับ แล้วก็ไปที่เจ้าบอยครับทางด้านปีกขวา เจ้าบอยว่าไงครับจะกระชากไปเองหรือเปล่าพาบอลไปเองหน้าประตูแล้วลูกนี้ผ่านได้ไหมผ่านมาไม่มีใครครับแม่อบต.สูงเนินต้องสกัดทิ้งไปก่อนครับ จังหวะตำแหน่งหน้าครับมีน้อยคนนะฮะผ่านมาอบต.สูงเนินครับตอนนี้ก็ เกมรับก็มีตัวช่วยครับหลายคนหน่อยนะครับ ถ้าเสมอก็ยิงจุดโทษครับหาผู้ชนะนะครับในเกม ทีมเดียวเท่านั้นครับที่จะผ่านเข้ารอบไปเจ้าบอลไม่รอช้าครับแม่ เจ้าบอลนี่พยายามครับลงมาล้วงบอลด้วยตัวเองครับบอลไปไม่ถึงไปที่เจ้าพอดครับหมายเลข66จะตัดเข้าในหมายเลข3ตัดสินใจยิงเองลูกเดียว ทำประตูครับ ลูกที่3ครับสวยงามครับให้กับทีมเบสิกครับขึ้นนำไปเป็น3-2นะครับแล้วก็เป็นประตูที่2ให้กับตัวเองด้วยนะฮะ พุทธิพงศ์ครับหมายเลข36ครับแหมไม่ธรรมดาครับฝีไม้ลายมือ เป็นคนขยันนะฮะ ไล่ตั้งแต่แดนหลังยันแดนหน้าเลยนะครับ ลูกยิงไกลๆนะครับบอลเย็บด้วยนะครับ รับยากครับลูกแบบนี้ ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งนี่รับยากครับสำหรับผู้รักษาประตู อบต.สูงเนินไม่รอช้าครับเจ้าทีพยายามดำเนินบอลขึ้นเอง แล้วก็ไปถูกทำฟาวล์ครับตรงนี้มีโอกาสครับฟรีคิกตรงนี้ มาดูกันครับ เฉพาะคู่แรกครับยิงกันไป5ประตูแล้วนะฮะ แล้วแต่ประตูนี่ถือว่าสวยงามทุกลูกนะครับ น่าชมครับสำหรับฟุตบอลอำเภอครับปีนี้ สีสันครับสวยงามนะครับ ฟรีคิกลูกนี้ครับเจ้าเอครับ ว่ายังไงครับจะตีเสมอได้หรือไม่ มองซ้ายมองขวาคิดแล้วหามุมแล้วครับตอนนี้ ใจจดใจจ่อแล้วยังไงปั่นลูกนี้ว่ายังไง สูงไปนิดนะครับ สูงไปหน่อยสูงไปหน่อยลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูครับของเบสิก เวลาในครึ่งหลังนะครับก็บีบหัวใจมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ รอช้าไม่ได้ครับสำหรับทีมอบต.สูงเนิน เพราะว่ายังตามอยู่ครับ3-2 เจ้าอาครับเตะบอลยาวขึ้นมาพักบอลคืนให้กับเจ้าแท็กเจ้าแท็กว่ายังไงได้บอลวนกลับมา ไปที่เจ้าพงครับเจ้าพงมองเพื่อเปิดไปทางด้านปีกซ้ายให้กับเจ้าพอดเอาบอลลงลูกนี้ดึงขึงรอจังหวะไปให้เจ้าแท็กว่าไงหมายเลข16เหยียบปาลูกนี้โอ้ย ล้ำหน้าไปสักก่อนครับเจ้าแท็กหมายเลข16ครับของเบสิก กรรมการนะครับ คุณเสกสรรมงกุลนะครับกรรมการกลางนะครับกรรมการที่1นะครับ อาจารย์ต้นนะครับกรรมการที่2นะครับ ลงมาแล้วนะครับยังอยู่ในแดนของเบสิกครับว่ายังไงเจ้าเด้งสาดมาไปที่ เจ้าแท็กไปที่เจ้าพอดครับให้กับพุทธิพงศ์มอยทีไปที่เจ้าแท็กหมายเลข16 16เปิดไปที่เสาสองแม่ยังไม่ผ่านอบตครับไปที่แดนกลางเจ้าเอ ลูกนี้จะจบยังไงจะเสมอหรือว่า ทีมใดจะชนะครับต้องรอดูครับเสียงจากกรรมการยังแยกกันอยู่ในเขตของอบตสูงเนินอบตสูงเนินไม่รอช้าครับพยายามลำเลียงมาขึ้นไปเจ้าทีมล็อกบอลกลับมาทีให้กับเจ้าเอในแดนกลาง ไปที่เจ้าเอ มองดูเพื่อนครับส่งเข้าไปครับให้กับเพื่อนและยิงทันทีตรงนี้มายังไม่ตรงกรอบครับตรงนี้เจ้าหน่อย เป็นลูกตาแต่ครับจากเขตประตูนะครับของเบสิกครับ โดยเจ้าอัพนะครับ ตอนนี้ควบคุมทีมโดยวัชรานะครับออกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ต้องมาควบคุมทีมให้กับ น้องๆนะครับ เป็นพี่ใหญ่ครับดูแลทีมเบสิกนะครับ เปิดยาวนะครับลูกนี้หน้าประตูก็ยังไงเจ้าพอดได้บอลก่อนแต่ที่ มีหมอหนุ่มกับ ว่าไงเจ้าบอยได้บอลดึงแม่ยังไม่ผ่านหมอหนุ่มตัดมาได้ครับไปที่เจ้าต้น ตัดเข้ากลางให้กับเจ้าเอจับบอลเลยนี่งัดบอลกลับมาทีนึง ยังไม่ผ่านครับเบสิกสกัดลูกนี้ไม่ดีครับยังอยู่ในเขตแดนของเบสิกอบตสูงเนินตัดบอลได้ครับลำเลียงมาขึ้นไป แล้วก็ไปโดนทำฟาวครับโดยหมายเลข20นะครับ ชัยวัฒน์นะครับไปทำฟาว กรรมการบอกว่าให้ตั้งให้ตรงจุดนะครับ ระยะจากครึ่งสนามนะครับ เลยครึ่งสนามไปนิดเดียวนะครับ เมื่อกี้เจ้าหนุ่ยนะครับก็ยิงจากครึ่งสนามครับทำประตูได้มาดูครับ ลูกนี้อบตสูงเนินจะตีเสมอได้หรือไม่ โดยเจ้าทีมนะครับ ปาประตูลูกนี้แม่รับไม่มีกระชอกนะฮะแต่กระชอกมานี่ครับมีอบต.สูงเนินครับ3คนเลยฮะ วิ่งเข้าไปฮะรอซ้ำอยู่แล้วนะครับ คู่ต่อไปอาวุโสโอเคนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมครับเปิดมาลูกนี้ติดกองหลังไปที่แดนกลางตัดบอลไม่ได้เจ้าแท็กไปที่เจ้าพงครับว่ายังไง กรรมการบอลหมดเวลาการแข่งขันในช่วงของครึ่งหลังนะครับ ทีมเบสิกนะครับก็ชนะไปด้วยสกอร์นะครับ3-2ผ่านเข้าไปเล่นต่อในรอบรองชนะเลิศครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.สูงเนินแล้วก็ทีมเบสิกครับวันนี้เล่นกันด้วย ความมีน้ำใจครับเป็นนักกีฬานะครับ ขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ ที่ชี้ขาดในสนามนะครับทำให้เกมการแข่งขันนะครับ บรรลุวัตถุประสงค์นะครับไปด้วยดีขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ